โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองของสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องหนูเป็นเด็กไทยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเอกลักษณ์ของไทยนะคะ เอกลักษณ์ของไทยนะคะ อันแรกเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องตัวอักษรของไทย ตัวอักษรของไทยมีกอไก่ถึงฮอนกฮูกมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ เราเป็นคนไทยเราก็ต้องรู้จักทำไมคะ รู้จักตัวอักษรไทยนะ พยัญชนะไทย แต่ละตัวนะเด็กๆต้องสามารถที่จะทำไมคะจำตัวอักษรของคนไทยให้ได้ เพราะเราเป็นคนไทยนะคะ อ่านอกจากอักษรแล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับภาษาไทยนะ เด็กๆก็ต้องรู้จักเกี่ยวกับหนังสือภาษาไทย หรือว่าหนังสือพวกกอไก่ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนไทยนะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับภาษาไทย อ่า เห็นไหม เพราะเราเป็นคนไทยเราก็ต้องรู้จักทำไมคะ ภาษาไทยของเรานะคะ ภาษาไทยของเราเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะคะ นอกจากเป็นภาษาไทยแล้วก็คือเป็นตัวเลขไทย เห็นไหม เด็กๆจะต้องรู้จักตัวเลขไทยนะ เราจะมีทั้งเลขอาราบิกและเลขไทยนะ อันนี้เป็นเลขอาราบิก แต่ถ้าเราเป็นคนไทยเราก็ต้องจำตัวอะไรคะ ตัวเลขไทยให้ได้นะ ถ้าคุณครูถามว่าอันนี้เลขอะไร ตรงนี้เลขอะไร เด็กๆก็สามารถที่จะทำไมคะ ตอบได้ว่าเป็นเลขไทย เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของไทยนะคะ แล้วก็จะมีพวกวรรณกรรมไทย วรรณกรรมไทยอย่างเช่นเรื่องขุนช้างขุนแผน พระอภัยมณี หรือเรื่องปลาบู่ทองนะคะ อันนี้เป็นวรรณกรรมไทยนะคะ เรื่องไกรทอง เด็กๆก็อาจจะดูในทีวีแล้ว หรือเรื่องนางสิบสอง อันนี้เป็นวรรณกรรมของไทยๆ เป็นหนังแบบโบราณนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแค่นี้ให้เด็กๆรู้จักสัญลักษณ์ของคนไทย แล้วก็เอกลักษณ์ของคนไทยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูการบ้านกับ teacher นะคะ เชิญ teacher เลยค่ะ
Time to talk about our homework. Today, Alpha Mathematics. We will going to work on page six. This time, it's very simple. Our focus, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, and twenty. Below, you will going to learn about zero. Zero means nothing.
You are going to compare the picture, which one has nothing on it. Circle the picture, then write zero up to the last number. That's all for today.
อ่าเด็กๆดูนะคะ teacher บอกว่าให้เด็กๆเขียนจำนวนตัวเลขคือเลขสิบหกมีหนึ่งกับหกนะเขียนตามรอยประมา แล้วก็สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ดเขียนตามรอยประสิบแปดมีหนึ่งกับแปดเขียนลงมาสิบเก้าก็มีหนึ่งกับเก้าแล้วก็ยี่สิบมีสองกับศูนย์อันนี้เด็กๆก็เขียนตามรอยประลงมานะคะ ต่อไปอันนี้เป็นเลขศูนย์นะคะ เด็กๆก็เขียนเป็นเลขศูนย์ แล้วให้เด็กๆทำไมคะ วงกลมภาพนะอันนี้เป็นอะไร อ่าเป็นจำนวนสีมีอยู่ แต่อันนี้มีไหมคะ ไม่มีเราก็ทำไมคะ วงกลมจำนวนที่ไม่มีตัวเลขนะคะ วันนี้มีแค่นี้นะคะ
That's all for today. Do not forget to like and subscribe.
สวัสดีค่ะ
Have a good one.
บ๊ายบาย
Bye-bye.